สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชริดา รัตนสารี ครูผู้สอนประจำสาขาวิชาการจัดการธุรกิจท่องเที่ยว วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการเชียงใหม่ค่ะ ดิฉันนะคะได้ทำการวิจัยในหัวข้อเรื่อง การใช้แนวคิดการจัดการเรียนการสอน ทักษะปฏิบัติของ De Cecco เพื่อพัฒนาทักษะการคำนวณค่าใช้จ่ายของรายการนำเที่ยว ในรายวิชาการจัดนำเที่ยวสำหรับนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 3 สาขาการท่องเที่ยว วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการเชียงใหม่ ปีการศึกษา 2563 ค่ะ วัตถุประสงค์ในการวิจัยนะคะ เพื่อพัฒนาทักษะการคำนวณค่าใช้จ่ายของรายการนำเที่ยว ในรายวิชาการจัดนำเที่ยวสำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 3 สาขาการท่องเที่ยว วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการเชียงใหม่ โดยการใช้แนวคิดการจัดการเรียนการสอน ทักษะปฏิบัติของ De Cecco และเพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการใช้แนวคิดการจัดการเรียนการสอน ทักษะปฏิบัติของ De Cecco เพื่อพัฒนาทักษะการคำนวณค่าใช้จ่ายของรายการนำเที่ยวในรายวิชาการจัดนำเที่ยวค่ะ กรอบแนวคิดในการวิจัยนะคะ ครูผู้สอนนะคะได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้ทักษะปฏิบัติของ De Cecco 5 ขั้นตอนนะคะในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนนะคะเพื่อเพิ่มทักษะนะคะโดยการ ใช้นะคะทักษะปฏิบัตินะคะ5ขั้นตอน มีการวิเคราะห์นะคะทักษะที่จะสอนนะคะมีการประเมินความรู้เบื้องต้นของผู้เรียนนะคะมีการจัดลำดับขั้นตอนนะคะจากง่ายไปยาก มีการสาธิตนะคะมีการอธิบายแนะนำให้กับผู้เรียนนะคะและมีการจัดให้ผู้เรียนนะคะได้ฝึกปฏิบัติจริงนะคะเน้นการ ฝึกอย่างต่อเนื่องนะคะปรับปรุงข้อบกพร่องที่ผิดพลาดนะคะแล้วก็ใช้การเสริมแรงนะคะเพื่อให้นักศึกษานะคะเกิดทักษะคำนวณค่าใช้จ่ายนะคะของรายการนำเที่ยวนะคะแล้วก็เกิดความพึงพอใจนะคะในการใช้ทักษะการสอนของ De Cecco ค่ะ ประชากรนะคะกลุ่มตัวอย่างนะคะกลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการวิจัยนะคะก็ได้แก่ นักศึกษาระดับชั้นปวช 3 นะคะสาขาการท่องเที่ยวที่เรียนในรายวิชาการจัดนำเที่ยวภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 30 คน โดยใช้วิธีเลือกแบบเจาะจงค่ะ นี่เป็นภาพ การดำเนินงานนะคะในการวิจัยในครั้งนี้นะคะโดยจะ ให้นักศึกษานะคะได้ ฝึกปฏิบัติจริงนะคะตั้งแต่การจัดรายการนำเที่ยวนะคะการคำนวณรายการนำเที่ยวโดยใช้ทฤษฎีของ De Cecco นะคะแล้วก็มีการนำเสนอขายรายการนำเที่ยวนะคะโดยบูรณาการกับรายวิชาอื่นๆนะคะและสุดท้ายค่ะนักศึกษานะคะจะได้จัดรายการ จัดนำเที่ยวนะคะจริงออกไปนอกสถานที่จริงนะคะโดยที่นักศึกษากลุ่มนี้เนี่ยได้จัดนำเที่ยว2ครั้งนะคะครั้งแรกไปที่ลำปางนะคะแล้วก็ครั้งที่2ไปที่สุโขทัยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะตารางนี้จะเป็นตารางเปรียบเทียบคะแนนทักษะการคำนวณค่าใช้จ่ายรายการนำเที่ยวนะคะในรายวิชาการจัดนำเที่ยวก่อนเรียนและหลังเรียนของนักศึกษานะคะจะเห็นได้ว่าคะแนนก่อนเรียนนะคะจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 6.33 คะแนนนะคะแล้วก็ คะแนนหลังเรียนนะคะจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 11.80 คะแนนนะคะซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะคะคะแนนก่อนเรียนหลังเรียนจะพบว่า หลังเรียนเนี่ยนักศึกษามีคะแนนมากกว่าก่อนเรียนนะคะสูงกว่าก่อนเรียนนะคะแล้วก็มีนัยสำคัญทางสถิติที่ 0.01 นะคะ ตารางที่2นะคะเป็นตารางวิเคราะห์ความพึงพอใจของนักศึกษานะคะที่มีต่อการเรียนเรื่องการคำนวณค่าใช้จ่ายของรายการนำเที่ยวในรายวิชาการจัดนำเที่ยวนะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะผู้เรียนนะคะมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุดนะคะ สรุปนะคะแล้วก็ จะพัฒนาต่อยอดนะคะภายหลังการเรียนเนี่ยเรื่องการคำนวณค่าใช้จ่ายของรายการนำเที่ยวในรายวิชาการจัดนำเที่ยวนะคะโดยการใช้แนวคิดนะคะการจัดการเรียนการสอนทักษะปฏิบัติของ De Cecco นะคะ ผู้เรียนเนี่ยมีทักษะการ คำนวณนะคะค่าใช้จ่ายของรายการนำเที่ยวสูงกว่าก่อนเรียนนะคะมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.01 นะคะแล้วก็ ผู้เรียนเนี่ยมีความพึงพอใจนะคะต่อการเรียนเรื่องการคำนวณค่าใช้จ่ายของรายการนำเที่ยวในรายวิชาการจัดนำเที่ยวโดยที่ครูเนี่ยใช้แนวคิดการจัดการเรียนการสอนทักษะปฏิบัติของ De Cecco อยู่ในระดับที่มากที่สุดค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะเพื่อนำผลวิจัยไปใช้นะคะหนึ่งเลยนะคะคือการนำแผนการจัดการเรียนรู้นะคะโดยใช้แนวคิดการจัดการเรียนการสอนทักษะปฏิบัติของ De Cecco นะคะมาใช้ครูผู้สอนนะคะควรจะศึกษาหลักการขั้นตอนนะคะการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยละเอียดนะคะเพื่อที่จะปฏิบัติได้ถูกต้องนะคะซึ่งจะส่งผลให้การเรียนการสอนเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงนะคะแล้วก็การจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะโดยใช้แนวคิดการจัดการเรียนการสอนทักษะปฏิบัติของ De Cecco นะคะในแต่ละครั้งครูผู้สอนเนี่ยควรให้ผู้เรียนได้มีทักษะกระบวนการคิดนะคะฝึกปฏิบัติด้วยตนเองให้ได้มากที่สุดนะคะมีการยกย่องชมเชยนะคะเสริมแรงให้กับผู้เรียนนะคะให้เกิดการกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้นนะคะแล้วก็มีการคัดเลือกเนื้อหานะคะเพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมให้กับผู้เรียนควรเป็นเนื้อหาที่สอดคล้องกับมาตรฐานและก็สมรรถนะรายวิชานะคะ ข้อเสนอแนะเพื่อการทำวิจัยครั้งต่อไปนะคะ ควรมีการทำวิจัยอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาทักษะนะคะ ปฏิบัติด้านอื่นๆของผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ควรมีการเปรียบเทียบผลค่ะ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมทักษะปฏิบัตินะคะ เพื่อให้ทราบว่ากิจกรรมใดที่ผู้เรียนต้องพัฒนาหรือว่ารูปแบบการสอนใดนะคะที่ต้องพัฒนาต่อไปนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ